เก่ายังไงนะครับก็ยังดูเก๋าอยู่นะครับสำหรับกีตาร์โปร่ง YAMAHA F สามหนึ่งศูนย์ นะครับ S R Music Shop สวัสดีครับผมนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูนะครับการแปลงโฉมนะครับกีตาร์โปร่ง YAMAHA F สามหนึ่งศูนย์ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าเป็นรุ่นเก่านะรุ่นเก่าน่าจะมีประมาณน่าจะเกือบ สามสิบ ปีนะครับมาด้วยอาการ touching นะครับสูงแบบปี๊ดๆเลยนะครับตัวเนี้ยที่บอกว่าเป็นเก่านะเพราะว่าเก่ามากๆเพราะว่าลูกบิดของเขาเนี่ยที่ติดมาเนี่ยมันเป็นเปลือยนะเดี๋ยวดูมีช่วงที่ผม หยอดน้ำมันลูกบิดด้วยนะครับตัวนี้นะครับมาทำการสปานะครับสปาทั้ง fret สปาทั้งภายนอกภายในนะครับแล้วก็ทำการปรับแต่ง touching นะครับให้เล่นง่ายสบายนิ้วนะครับทำความสะอาดทั้งตัวเลยตัวนี้บอกเลยใช้เวลาทำค่อนข้างนานทีเดียวนะครับแต่ก็ตัดคลิปมาสั้นๆนะครับเมื่อกี้นะครับจะเห็นว่าลูกบิดนะครับจะเป็นแบบ Open Gear นะตัวนี้นะครับปรับ saddle ปรับ nut ให้เรียบร้อยนะครับก็จะได้ touching ที่ต้องการนะครับลูกค้าต้องการ touching ที่เหรียญสิบเท่านั้นนะครับเพื่อให้เล่นง่ายสบายนิ้วนะครับอย่างที่บอกไปต้นคลิปนะครับกีตาร์ YAMAHA F สามหนึ่งศูนย์ นะครับเก่ายังไงนะครับก็ยังดูเก่าอยู่นะครับใครนะครับที่มีกีตาร์โปร่งเก่าๆแบบนี้นะครับอยากให้ร้านเราดูแลนะครับสามารถจะส่งมาได้เลยนะครับที่ร้านของเรา S R Music Shop นะครับยินดีให้บริการนะครับ